สวัสดีค่ะแฟนเพจนะคะของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบมากับ MG ห้า รุ่น D Plus ใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสอง อีกแล้วนะคะ แต่คันนี้ค่ะเจี๊ยบมากับชุด Vanric Size S นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าชุดนี้ตกแต่งดีไซน์ออกมาแล้วเสริมหล่อให้ MG ห้า เจี๊ยบดูหล่อดูเท่ขนาดไหน มาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ชุดตัว Vanric นะคะตัว S เนี่ยเห็นไหมคะความสูงของเขาจะถึงประมาณนี้ค่ะ ไม่ถึงจนถึงไฟหน้านะ ตัวนี้มันจะเป็นชุดประมาณนี้นะคะ ความสูงก็อยู่ใต้ประมาณช่วงช่วงไฟตัดหมอกนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะก็คือกระจังหน้าสีดำ piano black ที่ทำให้ MG ห้า ของเจี๊ยบดูหล่อด้านหน้ามากๆนะคะ แล้วโดนสเกิร์ตค่ะชุดนี้เข้าไปอีกจะบอกเลยว่าดูดีมีสไตล์มากๆเลยค่ะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ MG ห้า D Plus อะค่ะเขาใส่ล้อแม็กอะค่ะ เป็นขอบ สิบเจ็ด แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นลายล้อแม็กอะลายเดียวกับรุ่น X เลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันของเขาอะน่าใช้จริง ขนาดยางที่ใช้จะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีกล้องให้เรียบร้อยเลยนะคะ คิ้วโครเมียมตรงประตูมีให้ และรุ่นนี้นะคะ D Plus ก็ยังมีสลูปมาให้ด้วยนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถมีปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกได้สะดวกสบายค่ะ ไม่พอเท่านั้นจะมีการเสริมหล่อด้วยสเกิร์ตชิ้นข้าง สังเกตไหมคะงานสเกิร์ตด้านข้างของเขาว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะ ยาวจนตั้งแต่หัวจะหลดท้ายเลยนะคะ แล้วเขาจะตัดด้วย สีเดียวกับตัวรถก็คือช่วงนี้นะคะ ประมาณช่วงกึ่งกลางนะคะ ก็ถ้าเกิดจริง ๆ แล้วว่าชอบชุดแต่งชุดนี้เจ๊ก็ว่าดูดูดีนะ ถ้าเกิดใครแบบว่าไม่อยากได้ชิ้นหน้าใหญ่มาก ลองดูชิ้นนี้ดูค่ะ เพราะชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่พรีเมียมอีกชุดหนึ่งนะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ตัวสปอยเลอร์หลังเนี่ยจะเป็นสปอยเลอร์หลังทรงแนบนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีดำด้านนะ จะไม่ได้เป็นสีดำเงานะคะ ท้ายรถชุดสเกิร์ตชุดนี้เขาจะโชว์ปลายท่อที่มาจากโรงงานเห็นไหมคะ จะเป็นโชว์ปลายท่อซ้ายขวา แล้วตัวนี้ค่ะเซ็นเซอร์สามจุดก็มีมากับโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ความสูงของเขาจะสูงประมาณเนี่ย ถึงประมาณไฟทับทิมนะคะ ถามว่าชุดนี้ตกแต่งออกมาจะว่าก็เสริมหล่อได้นะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบงานแบบสเกิร์ตที่มันดูชิ้นใหญ่จนเกินไป ลองมาดูงานชิ้นนี้ดูได้นะคะ เห็นภายนอกรอบคันหล่อขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ จะบอกเลยว่านี่ค่ะ เขาใส่ตัวเบาะปรับไฟฟ้ามาด้วยเหมือนตัวรุ่น X เลยนะคะ ภายในก็เหมือนรุ่น X เลยเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำตัดขอบด้วยสีแดงเบนซ์ พวงมาลัย multifunction มีครบนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอขนาดใหญ่แสดงผลนะคะ ขนาด สิบ นิ้วเลยนะคะ ที่เก็บแว่นตา จะว่าครบอ่ะ ถามด้วยราคาแค่ หกแส สนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะได้ฟังก์ชันขนาดนี้จะว่าถือว่าเลิศมากเลยนะ ถุงลมนิรภัยก็มีให้ถึง สี่ ลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันค่ะ ว่าเจี๊ยบอะค่ะจะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษอะไรให้กับ MG ห้า D พัทคันนี้นะคะ บอกเลยว่าชุดแต่งแบบนี้เลยค่ะ พร้อมโปรดอกเบี้ยพิเศษ โปรดาวน์ต่ำ ลูกค้าอยากได้โปรแบบไหนเจี๊ยบจัดให้ได้หมดนะคะ ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดค่ะ at sign นะคะ MG สองพัน นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร MG และชุดแต่งหล่อๆ ที่เจี๊ยบจะมาอัปเดตอยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ